สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายเดือนตุลาคมนะครับเราจะมาส่งท้ายกันด้วย iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อป 2 รุ่นเลยนะครับที่จะนำตัวเครื่องแล้วก็ราคามาให้ได้ดูกันสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone Xs Max นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้มีขนาดหน้าจอเท่ากันนะครับก็คือ 6.5 นิ้วออกมาต่างกัน 1 ปีเท่านั้น iPhone 11 Pro Max ก็จะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่า iPhone Xs Max นะครับซึ่งนี่ก็จะเป็น iPhone 11 Pro Max นะครับนี่นะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผมใช้งานเอง กล่องในตอนนั้นก็จะเป็นแบบกล่องหนานะครับนี่นะครับเมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่อง ก็จะมีตัวเครื่องวางอยู่แบบนี้นะครับหันด้านหลังออกมาโชว์รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ให้กล้องมา 3 ตัว เรียกว่าเป็นรุ่นแรกที่เป็นดีไซน์ใหม่ก็ว่าได้นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max นี่ก็จะเป็นด้านหลังของเขานะครับกล้อง 3 ตัวมาพร้อมกับแฟลช LED นะครับตรงกลางมีโลโก้ของ Apple ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วนี่นะครับก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเขานะครับซึ่งเครื่องนี้ก็ใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนำมาเป็นตัวอย่างให้ดูเท่านั้น ส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือในการใช้งานนะครับมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับซึ่งก็จะเป็นคู่มือแบบยาวๆในส่วนของสติกเกอร์ของ Apple ก็ให้มา 2 ลูกนะครับนี่นะครับเมื่อเปิดใช้งานทุกอย่างก็ใช้งานได้ดีนะครับเรียกว่าปัจจุบันถ้าเราจะซื้อสำหรับ iPhone 11 Pro Max ก็ยังเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับด้วยดีไซน์ที่ยังดูดีแล้วก็ดูทันสมัยนะครับดูต่อกันที่ iPhone Xs Max กันบ้างนะครับนี่นะครับก็จะเป็นตัวกล่องของเขาสีที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นสีทองนะครับซึ่งเมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือวางอยู่ด้านหน้าแบบนี้ก่อน ซึ่งไม่ได้หันหลังโชว์เหมือน iPhone 11 Pro Max นะครับนี่เป็นคู่มือในการใช้งานของเขา ตัวเครื่องก็อยู่ในซีลพลาสติกเป็นอย่างดีนะครับนี่นะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องไทยนะครับไม่ใช่เครื่องศูนย์ ราคาก็ปัจจุบันประมาณ 10,000 ต้นๆเท่านั้น หรือว่าบางช่วงก็ซื้อได้ในราคาไม่ถึง 10,000 บาทนะครับขึ้นอยู่กับแคมเปญในแต่ละเดือนนี่นะครับเป็นตัวเครื่องสีทองนะครับก็ค่อนข้างสวย เชื่อว่าหลายท่านก็ยังคงใช้รุ่นนี้อยู่นะครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่มีมาให้ iPhone Xs Max อุปกรณ์ให้มาครบเลยนะครับนี่เป็นหัวชาร์จนะครับแต่ว่าจะเป็นหัวชาร์จแบบเล็กๆ ซึ่งก็ชาร์จได้แบบธรรมดานะครับไม่ได้ชาร์จเร็ว ถ้าเราอยากจะได้เป็นชาร์จเร็วก็สามารถหาซื้อหัวชาร์จมาใช้งานเพิ่มเติมได้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นหูฟังที่เป็นแบบพอร์ต Lightning ก็มีแถมมาให้นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นในส่วนของ สายชาร์จนะครับเป็นแบบพอร์ต Lightning เช่นเดียวกันนี่นะครับสำหรับ XS Max นั้นอุปกรณ์ให้มาครบเลยนะครับซึ่งเสียดายสำหรับ iPhone ทุกวันนี้ไม่ได้ให้มาครบแบบนี้แต่ราคาแพงกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวมาดูนิดนึงด้านล่างมีลำโพงอยู่2ฝั่งนะครับตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียงแล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับขอบของ iPhone Xs Max จะเป็นสีทองแบบเงาๆเลยนะครับเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นถ้าซื้อไปก็อย่าลืมไปหาเคสมาใส่กันด้วยนะครับส่วนด้านบนของตัวเครื่องนั้นไม่มีปุ่มอะไรนะครับนี่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ที่ใส่ซิมการ์ดจะอยู่ฝั่งเดียวกันนี่นะครับสวยงามมากๆสำหรับ iPhone รุ่นนี้ซึ่งถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันก็ค่อนข้างคุ้มนะครับหมื่นต้นๆเท่านั้นรายละเอียดของด้านหลังนะครับ iPhone Xs Max ให้กล้องมา2ตัวเป็นกล้องแบบแนวตั้งแบบนี้นะครับความละเอียดอยู่ที่ประมาณ12ล้านพิกเซลมีแฟลช LED คั่นอยู่ตรงกลางนะครับไล่ลงมาก็จะเป็นโลโก้ของ Apple เป็นสีทองแบบเงาๆนะครับแล้วก็ด้านล่างมีเขียนคำว่า iPhone ด้วยก็เป็นเอกลักษณ์ของทางด้าน iPhone XS Max ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเราจะซื้อมาใช้งานเองหรือว่าจะซื้อสะสมก็ได้เมื่อลองเปิดใช้งานก็ใช้งานได้ปกติดีทุกอย่างนะครับแล้วก็ยังใช้งานได้ดีมากๆด้วยนี่ก็จะเป็นตัวอย่างเครื่องสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone XS Max นะครับก็สวยไปคนละแบบชอบรุ่นไหนก็ลองเลือกดูได้นะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อมูลการเปรียบเทียบของเขานะครับถ้านำทั้ง2รุ่นนี้มาเทียบกันขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วเหมือนกันนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max นั้นมีให้เลือก4สีนะครับก็จะเป็นสีเขียว Midnight Green เป็นสีเงินนะครับสีเทา Space Gray แล้วก็สีทองก็มีมาให้นะครับสวยไปคนละแบบนี่นะครับสำหรับสีของ 11 Pro Max ส่วน XS Max นะครับมี3สีเท่านั้นก็คือจะเป็นสีทองนะครับสีเทา Space Gray แล้วก็สีเงินนี่ก็จะเป็นในเรื่องของสีทั้ง2รุ่นเทียบกันนะครับส่วนในเรื่องของหน้าจอนั้น iPhone 11 Pro Max จอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super Retina HDR นะครับขนาดหน้าจอการแสดงผลอยู่ที่ 6.5 นิ้วในขณะที่ XS Max จอภาพเป็นจอแบบ Super Retina HD นะครับก็คือจอ 11 Pro Max จะดีกว่านิดหน่อยวัสดุที่จัดทำก็จะเป็น Stainless Steel และกระจกผิวด้านนะครับก็จะคล้ายๆกันในส่วนของชิปการประมวลผล iPhone 11 Pro Max เป็นชิป Apple A13 Bionic นะครับส่วน XS Max เป็น Apple A12 Bionic กล้องของ 11 Pro Max ก็ 3 ตัวนะครับประกอบไปด้วยเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto ส่วน XS Max กล้องคู่ความละเอียดเท่ากันนะครับ12 ล้านพิกเซลมีเลนส์ Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto มาให้ซึ่งทั้ง 2 รุ่นแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับถ้าให้สรุปก็คือ 11 Pro Max ดีกว่าทางด้าน XS Max อยู่พอสมควรนะครับนี่ก็จะเป็น ตัวอย่างเครื่องแล้วก็เทียบสเปคให้ดูนิดหน่อยนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone Xs Max ท่านชอบรุ่นไหน เดี๋ยวมาตัดสินกันที่ราคานะครับว่าทั้ง 2 รุ่นนี้ปัจจุบันรุ่นไหนที่ลดราคาเยอะที่สุด ซึ่งถ้าจะซื้อปัจจุบันมีเฉพาะเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรเท่านั้น แต่ราคาก็น่าสนใจนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับร้านนี้ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยประกันเป็นประกันล้านนะครับแน่นอนว่าปัจจุบันไม่มีเครื่องศูนย์แล้วนะครับถ้าเราจะซื้อก็ต้องเป็นเครื่องไทยเท่านั้น แต่การใช้งานต่างๆ ก็ใช้งานได้ดีนะครับเหมือนกันกับเครื่องศูนย์ทุกอย่างต่างกันในเรื่องของประกันเท่านั้น จากราคาปกติ 22,900 นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max ก็ลดราคาเหลือ 16,900 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ ความจุมี 2 ความจุนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับส่วนร้านที่ 2 iPhone 11 Pro Max มีขาย 2 ความจุนะครับ 64 แล้วก็ 256 GB ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ ขายอยู่ที่ 24,244 บาท แต่ว่าก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับสำหรับสีก็มีให้เลือกครบทุกสี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 11 Pro Max ส่วน iPhone XS Max นะครับ ก็มีราคาจากร้านที่น่าสนใจมาให้เลือกซื้อเช่นเดียวกัน เริ่มต้นกันที่ความจุ 64 กิกกันก่อนนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยประกันเป็นประกันล้าน จากราคาปกติ 19,990 บาท ลดราคาเหลือเพียง 11,549 บาทนะครับสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์มีให้เลือก 3 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปี อีกร้านหนึ่งร้านนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับ iPhone XS Max เป็นความจุ 512 กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นโมเดล TH หรือว่าโมเดลไทยนะครับประกันมีให้ 1 ปี แล้วก็พิเศษแถม power bank ให้ด้วยนะครับจากราคาปกติ 25,990 บาท ลดราคาเหลือเพียง 12,999 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับวิธีการจ่ายเงิน ถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย แล้วเขายังมีบริการส่งเร็วพิเศษให้ด้วยนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากร้านให้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ XS Max จากทางด้านแอป Lazada นะครับราคาน่าสนใจทั้ง 2 รุ่น ชอบรุ่นไหนก็เข้าไปเลือกซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับร้านนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องไทยโมเดล TH นะครับมือ 1 ประกันเป็นประกันล้าน ราคาเริ่มต้นที่ 17,990 สำหรับความจุ 64 กิกะไบต์นะครับถ้าเป็น 256 กิกะไบต์ก็ 8,990 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ มีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับ อีกร้านหนึ่งร้านนี้ iPhone 11 Pro Max เครื่องไทยโมเดล TH เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 16,900 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 512 กิกะไบต์ก็ขายอยู่ที่ 18,500 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 48 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 451 บาทต่อเดือนเท่านั้น แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ iPhone Xs Max นะครับจาก Shopee เหมือนกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้เครื่องไทยมือหนึ่งนะครับ โมเดลเป็นโมเดลไทย มีขาย 2 ความจุนะครับ 64 แล้วก็ 256 กิกะไบต์ราคาเริ่มต้นที่ 11,990 บาท ถ้าในที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 11 Pro Max หรือว่า XS Max นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการแกะกล่องสำหรับ iPhone 2 รุ่นนะครับ 11 Pro Max แล้วก็ XS Max แล้วก็สรุปราคาให้ได้ดูกันนะครับ ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee ก็กดดูหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ